สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเราสองคนนะครับกลับมาในช่องโกปิโก้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับ อยู่กับคุณปื้มเหมือนเดิมนะครับวันนี้
สวัสดีครับ
ถ้าอยู่กับคุณปื้มก็รู้กันนะครับ ว่าเราวันนี้เราจะมาคุยกับ topic อะไรก็คือ topic
นางงาม EP 2 นะครับ Miss Universe 2020 ครับ
<laughs> เย
นี่
้
วันนี้ EP 2 เราก็มาถึงวันที่ประกาศ 30 คนแล้ว แล้วก็วันนี้เป็นวันเข้ากองวันแรก
วันแรก
มอบสายสะพายด้วย แล้วก็เลยจะมาพาทุกคนมาดูลุคว่า
เออ
ลุคของ 30 คนสุดท้ายเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็
อืม
เดี๋ยวเราจะดูไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่งลงเพจ Miss Universe Thailand นั่นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันตามหมายเลขเลยนะครับ
อ่า
คนแรกก็คือน้องควีนนั่นเองนะครับผมวันนี้
น้องเวนเป็นยังไงบ้าง
น้องควีนมาในลุค เขาเรียกรวบหม้อเนาะ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
รวบตึงรอมงเนี่ยใส่ชุดสีขาวก่ออก
อ่า
ซึ่งวันนี้ สวยขึ้นกว่าลุคที่เนี่ยซูมเลยนะสวยขึ้นกว่าลุคที่ไปออดิชั่น
อ่ะ
รู้สึกว่าวันนี้ clean clean ใสๆสบายสบายอย่างเงี้ยเหมาะกับควีนมาก ชอบลุคนี้นะ การแต่งหน้าซึ่งโอเคเลย เราชอบแบบลุคนี้มากเลย ซึ่งสมมติว่าถ้าลุคแต่งหน้าแบบนี้แล้วลองฟาร่าดูอยากให้ลองวันต่อไปนะ เอาแบบไหนถึงหน้าแบบนี้แล้วลองฟาร่าดู
อืม
คิดว่าน่าจะสวยเลย
อืม
สวยมากเลย เพราะตอนแรกอ่ะ คนอ่ะชอบไป บอกควีนว่าไม่ตรงปก จำได้ไหมตอนที่คือรูปควีนออกมาสวยมากเลย
จริงเหรอ
ตอนนั้นที่มาทีมภูเก็ตเดียวกับอแมนด้าเนาะแล้วเขาปล่อยรูปมา2คนคือควีนก็สวยอแมนด้าก็สวยแต่ว่าตอนที่ไปช่องพี่สไปซ์อ่ะบาบาเบีย
อ่า อืม
ตอนนั้นลุคอาจจะทรงผมอาจจะไม่ได้เข้ากับน้องเท่าไหร่ ซึ่งก็ทำให้ทุกคนมาบอกเฮ้ยทำไมไม่ตรงปก
อืม
แต่นี่จ้ามาแล้วควีนกลับมาแล้ว
มาแล้ว ควีนกลับมาจ้า
สวยมาก สวยมาก เหมือนน้ำตาลเหมือนไหมเหมือนน้ำตาลไหม
เหมือนเหมือนบางมุมบางมุม
มีความน้ำตาลอยู่ในมุมเนี้ยได้ ซึ่ง
อ่า
เราก็เป็นกำลังใจเนาะแบบว่าให้ควีนมาถูกทางแบบนี้เลย ใช่เลย
อ่าฮะ ต่อไป
ต่อมา
คนต่อไป
คนที่สองเป็นเบอร์5ชื่อน้องเมย์ซึ่งคนเนี้ยเป็นเพื่อนของเพื่อนของปื้มอีกทีหนึ่งคือจบที่
ชื่ออะไรเอ่ย
ธรณีศาสตร์มหิดล
อืม
คนนี้เคยได้เป็นมงใหญ่มิสคอสมอสเวิร์มาด้วยแล้วนะ สวยมาก คือรูปตอนที่ประกาศเข้ารอบ100 คนอะ
อืม
ที่หอศิลป์
อืม
เหมือนแอนโทเนียโพซิลมาก
จริงเหรอ
มิสสู่ป่าของเราคนแรก เหมือนมากเห็นไหม มีความแอน หลายหลายคนบอกมีความแอน มีความมาริยาด้วยซึ่งชอบสวย แล้วเสื้อตัวเนี้ย ให้อารมณ์เหมือนนาตาลีเกลบัวหมายถึงชุดอะลองดูให้ถอยออกมาหน่อยหนึ่งเนาะถอยมาหน่อยหนึ่งให้เห็นทั้งหมดอ้าวลืมไปว่าซูมอยู่ปึ๊บอ่ะ ชุดมีความ clean clean ขาวๆมาเหมือนแบบนางฟ้า
เออนางฟ้า
สวยชอบนะชอบคนนี้มากเลยอ่ะเอาจริงๆออร่าได้นะคือแบบแต่ว่าในเรื่องของการพูดก็อาจจะไปปรับหน่อยนึงพัฒนาได้ยังทัน
มีออร่าไหมมีออร่าไหม พัฒนาได้พัฒนาได้ ยังให้กำลังใจ
ชอบ คือชอบทุกคนแน่เลยอ่ะสวยทุกคนเลย30คนปีนี้
ปีนี้ตัดสินใจยากไหมถ้าเป็นกรรมการ
ยาก ยากคนนี้ก็สวยมา ต่อมา คนที่6
ชื่อน้องอะไร
ชื่อน้องแบม น้องแบมมากับ
เป็นยังไงน้องแบมวันนี้
มาสูตรนะ แป๊บนึงนะน้องแบม ลิปอยากให้เปลี่ยนสีลิปได้ไหม นะ
ต้องถามพี่เลี้ยงต้องถามพี่เลี้ยง
น้องจะ แบบอยากให้เปลี่ยนสีลิปนิดนึงเพราะว่า น้องจะได้ดูสดใสกว่านี้
แล้วชุดล่ะ
ความจริงน้องสวยกว่านี้ได้ชุดเหรอ มากับสูตร
ลายสกอต
ก็โอเคนะในลุคของวันเข้ากองวันแรก
อืมฮึ
ซึ่งแบบก็ทำให้เหมือนแบบผู้หญิง smart smart นิดนึงเนาะ
อ่า
ได้อยู่แต่แบบว่าด้วยความที่มันเข้มไปหมดเลยทั้งในเรื่องของบล็อกตาเข้มปากสีเข้ม ข้างในสีเข้มแล้วก็สูทค่อนข้างที่จะเป็นสีเข้มหน่อยนึงอ่ะซึ่งแบบอาจจะค่อนข้างกลืนไปหน่อยอาจจะแบบว่าอยากให้ลองดูแบบลุคสว่างสว่างขึ้นมาหน่อยอาจจะแบบว่ามีสีตัดกันหน่อยข้างในเข้มแล้วข้างนอกสว่างบล็อกตาเข้มแล้วปากสีแดงหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะดีขึ้นอันนี้ก็อาจจะเป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆของพวกเราอาจจะแบบลองปรับดูนิดนึงอ่ะลองแบบว่าวันที่อยู่บ้านอะไรเงี้ยลองลบหน้าแต่งหน้าลองดูว่าอันไหนที่เข้ากับเรามากที่สุดเนาะ อันเนี้ยน่าจะ
อ่าฮะ
ไปได้อีกไกลเลยเชื่อ ต่อมา โอ้โห สวยมากวันนี้เป็นวันที่วีนาแต่งหน้าสวยมากมากคือต้องบอกก่อนแล้ววีนา 2018 อ่ะเราค่อนข้างเบื่อกับลุคของวีนาที่แบบเหมือนเดิมอ่ะเราจะจำ
อืม
ลุคของวีนาได้ก็คือวันที่แบบอยู่กับหน้ากระจกแล้วกล้องมาแล้วก็ค่อยๆเลื้อยมุมหน้าไปเรื่อยๆซึ่งอันนี้จะค่อนข้างแต่งหน้าเหมือนเดิมคือค่อนข้างถมเข้ม
อืม
ตอนแรกอ่ะคิดว่าลุคนั้นก็คือเหมาะกับ วีนาแล้วแต่ความจริงลุคแบบเนี้ยเหมาะกับวีนามากกว่าคือหน้าวันเนี้ยคือฉ่ำมากเลยนะ
อืม
สวยมากคือชอบจริงๆชอบหน้ามากผมได้ชุดได้แล้วแต่ว่า ด้วยความที่ตรงเนี้ยเสริมไหล่ปะ
เสริมไหล่
เสริมไหล่หน่อยอาจจะทำให้น้องดูตัวใหญ่ขึ้นตรงเนี้ย
อืม แล้วปกติเขาตัวเล็กหรือตัวใหญ่เคยเห็นตัวจริง
คือด้วยเท้าความหมอนวีนาจบคณะเดียวกัน
อ้าวเหรอ
รับปริญญาพร้อมกันด้วยที่ศิลปศาสตร์ธรรมศาสตร์ใช่คือวันที่รับปริญญา
อ้าวเหรอ อ๋อ
เห็นวีนาคนเดียวเลยหมายถึงด้วยความที่ศิลปศาสตร์อะไม่ค่อยมีผู้ชายถูกไหม
อืม
ผู้หญิงก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้สูงเท่าวีนาอยู่แล้วแล้ววีนาสูงขึ้นมาขนาดนั้นอะ
อืมเขาสูงเท่าไหร่นะ
คือมันจุด 178ไหมถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้ไม่แน่ใจประมาณ 178 สูงมากสูงกว่าตัวผมอีกอย่างเงี้ยซึ่งคือเอกรัสเซียคือก็อยู่ไม่ได้ไกลกับเอกของผมมากก็เห็นตอนที่เข้าแถวก่อนที่จะเข้าหอประชุมนะ
อืมอืมโอ้ก็สูงสิ อ่า อืม
แล้ววันนั้นวีนาก็รวบผมแบบตึงเลยคล้ายๆแบบนี้แต่รวบตึงกว่านี้
อืม
แล้วโครงหน้าชัดมากคือ
อืม
แต่วันนั้นอะไม่สวยเท่าวันนี้วันแต่งหน้าวันรับปริญญาไม่สวยเท่าวันนี้พูดเลย
เหรอ
วันนั้นแต่งค่อนข้างเข้มนิดนึง
วันนี้ออร่าเป็นไง
สวย
ออร่าพญาจักรวาล
ได้คือแบบส่งไปไม่ตายใครเหมือนกัน
นางพญา อ่า
ไม่ตาย มั่นใจว่าแบบสมมติว่าเป็น group shot นะถ่ายกับเวเนโคลัมฟิลิปปินส์ประกบนะวีนาก็เด่น
แล้วจริงไหมที่เขาเมาส์กันว่าฟิลิปปินส์กว่าวีนา
ฟิลิปปินส์กลัวไหมแต่รู้สึกว่าเขาก็ชอบนะเขาก็ดูแบบว่า
หมายถึงเขากลัวไหม
เก่งเขาเก่งเขาก็แบบ
กลัวเขาเกรง
เก่งๆว่าเอ้ยจะส่งใครมาเจอวีนาเขาเก่งอยู่นะแล้วก็โพลหลายๆที่ที่แบบทั้งเป็นลาตินหรือโพลฝั่ง ที่อื่นอ่ะเขาก็ให้วีนาที่จะมงไทยนะ แสดงว่าเขาต้องเห็นอะไรในตัววีนาซึ่งถ้าวีนานะตอบคำถามคมๆ5คนยังไงก็มงไม่ยากแล้วแถมฐานแฟนคลับเยอะขนาดนี้รับรองสนามบินแตกอีกนะสมมติถ้าวีนามงถูกไหม
อืม เออ
วีนามาถูกทางแล้วลุกอย่างนี้เลย
โอเค ต่อไปต่อไปต่อไปคนนี้ชื่ออะไรนะ
<laughs> คนนี้ต่อมาชื่อน้องออยเบอร์9
เป็นไงคนนี้
น้องออยด้วยความที่ยังไม่ค่อยได้ไม่ได้เห็นออยมากเนาะ ลุคนี้ก็อาจจะด้วยความเฉยๆนิดนึงไหมรูปเนี้ยที่ออกมาอาจจะ ยังไม่เท่าไหร่ยังไม่เป็นที่น่าพูดถึงด้วยความที่ถ่ายรูป ด้วยตาลองซูมที่ใกล้ใบหน้าหน่อยรู้สึกว่ายังไม่ค่อยมี inner ไหม ยังรู้สึกแบบตาลอยๆ
แบบง่วงๆไหม
รู้สึกตาลอยๆอันนี้ขอโทษจริงๆนะครับแบบว่า อาจจะแบบให้ลองพัฒนาการถ่ายรูปอะคือหน้าความจริงหน้าสวยแล้วนะแต่งหน้าวันนี้สวยแล้วแต่ว่าลองฝึกถ่ายรูปกับกระจกดู
หรือน้องอาจจะนอนน้อย อืม
เพราะว่า สิ่งหนึ่งเลยที่ไป Miss Universe หรือประกวดในไทยก็คือการถ่ายรูป
อืม
การถ่ายรูปนี่เป็นอะไรที่สำคัญมากนะไม่ใช่ไม่สำคัญคืออยากให้ มองเห็นประเด็นตรงนี้แล้วซึ่งตรงนี้น้องยังปรับได้คือถ้าสมมติน้องมี inner ในการถ่ายรูปมากกว่านี้รูปนี้สวยเลยนะเอาจริงๆ
อืม
แต่งหน้าโอเคแล้ว
เพราะว่าน้องหุ่นดีอยู่แล้วเนาะ
น้องหุ่นดีแล้วหน้า
อืมหน้าสวยเครื่องหน้า
คมหน้าคมสวยใช่เครื่องหน้าสวยนะแบบหมายถึงปากจมูกเนี่ยชัดคือไม่ใช่เป็นคนปากนิดจมูกหน่อยเป็นคนที่แบบจมูกก็ชัดตาก็ชัดปากก็ชัดยิ้มสวยด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ยิ้มสวยมากน้องอะ
เป็นกำลังใจให้
ลอง inner ตาลองดูเชื่อว่าทำได้นะโอเคครับสำหรับน้องออยนะครับเบอร์9
ต่อไปคนนี้ยังไง
โอ้โห <laughs> เขาบอกเลยว่าคนนี้เป็นคนที่เอาจริงๆชอบที่สุดเลย
ยังไง เพราะว่า
ชอบมาก
เพราะอะไร
ด้วยความที่เขามี
เดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้ชื่ออะไร
พรฟ้า พอลลี่ปุณิกาลองสอง
เออ
ทั้งสองเวทีเลยทั้ง Miss Earth แล้วก็ Miss Inter นะ
อ่ะเดี๋ยวซูมเครื่องหน้าให้ดูก่อน
เฮ้ย
คอมเมนต์ทีละอย่างอ่ะ
แล้วหนึ่งคือเราอ่ะอันนี้คือรูปของกองนะเขาที่ถ่ายลงมาแต่ว่ามีรูปที่พรฟ้าลงเอง
อ่า จะเป็นสูทคลุมอีกทีหนึ่งจะเป็นอันนี้คือชุดด้านในชุดด้านนอกที่เมื่อเช้าจะเป็นสูทคลุม
ใช่แล้วมีใช่สูตรคุมที่พรฟ้าลงเองอ่ะ
อ่า
โอ้ยสวยประหารมากคือแบบโอ้ยเครื่องหน้าแบบ
บ้า เป็นไง
เหมือนโจลี่ไหม
เหมือนมาก
เหมือนไหมโอ้โห คือแบบ
องค์แม่ลงไหม
สุดยอดใครบอกว่าแก่ไม่แก่ใครจะตีปากให้
คือนี่จะบอกว่า
เขาเรียกว่าพญา
กำลังแบบ
กำลังแบบ
เบ่งบานสะพรั่ง
ดอกไม้คือแบบเบ่งบางแบบ เฮ้ยไม่สวยใครบอกแก่ใครบอกไม่สวยคือแบบ
นี่เอาจริงๆปะเราว่านะอย่างต่ำต้อง
พักก่อน
top 3ปะ อยากต่ำนะ
อันนี้ คือแบบ
หมายถึงเครื่องหน้า
คือเชียร์เข้าไป top 5เชียร์ให้เข้าก่อนแล้วไปตอบคำถามวัดกันแต่ว่าใจจริงก็อยากให้มงเหมือนกันคือแบบมันเลือกยากจริงนะ
ปีนี้ใช่ไหม
ใช่มันเลือกยากเพราะว่าคนสวยเยอะคนตอบคำถามดีก็เยอะคือแบบซึ่งคนนี้เป็นคนที่แบบด้วยความที่เขาอะตอนแรกอะไม่มีโอกาสที่จะได้มาแล้วด้วยความที่อายุเกิน
อืม อายุเกินตอนนี้คือเงื่อนไขเขาอยู่ที่เท่าอายุเท่าไหร่นะ
แล้วทีนี้ เกิดก่อนเท่าไหร่นะตุลาคือไม่เกิน28
28
ใช่แต่พรฟ้าคือแบบปีนี้ปีสุดท้ายแล้วที่จะประกวดได้ซึ่งแบบ
อืม
ก็เสียดายนะถ้าไม่ได้ส่งคนนี้ไปอ่ะเสียดายอ่ะคือแบบ
อยากจะฝากอะไรถึงพรฟ้าบ้างเผื่อฟังอยู่ในคลิปนี้
หุ่น อ้ายเขินชอบมาก
<laughs> เอาละฮะบายละฮะ
เอ้ย ชอบมากจริงๆเขินมากเลย
เอา ให้พูดให้พูด
ก็ตอบคำถามนะขอตอบคำถามแบบคมๆแบบอยากให้มงจริงๆคือเอาจริงๆนี่คือแบบอันดับหนึ่งในใจ ส่วนตัวเลย
เออ
คือแบบหุ่นได้แล้วเดินได้แล้วยังไงไม่ห่วงแล้วลุคหน้าคือด้วยประสบการณ์ของพรฟ้าทำให้รู้อยู่แล้วว่าพรฟ้าคุณจะแต่งหน้าแบบไหนแต่งตัวแบบไหนเดินแบบไหนคือพรฟ้ามีครบแล้วยกเว้นตอบคำถามคือไม่ได้ว่าตอบคำถามไม่ดีนะให้คมกว่านี้เพราะว่าการที่เข้าไป5คนไม่รู้ว่าอีก4คนจะเจอใครนะสมมติเข้า
อืม
top 5ได้อีก4คนจะเจอใครอีก4คนตอบคำถามดีมากแน่นอนอยู่แล้วซึ่ง อยากให้มงแบบไม่ค้านสายตา
อืม
คือก็อยากให้แบบ ตอบแบบปุ๊บมงลงแล้วแบบทุกคนสปอตไลท์ส่งมาซึ่งเป็นอีกคนหนึ่งที่ ไปถ่ายรูปกับประกบฟิลิปปินส์โคลัมเบียเวเนไงไม่ตายใครอยู่แล้วอะหน้าอินเตอร์มาก
อืม จริง
ส่วนสูงขนาดนี้สีผิวโอ้แบบทุกอย่างอะ ครบแล้ว ไม่รู้จะบอกอะไรสวยชอบชอบมาก
สบายสบาย
สบายสบายคือ
เออ
เอาง่ายๆตอนนี้ top 10ไงก็เข้าอยู่แล้วด้วยการเดิน
จริง อ่าด้วย
เข้ารอบ top 10แล้ว
แล้วตอบคำถามก็ไม่ได้แย่
ใช่แล้วก็ลุ้นมากๆให้เข้า
อืม
top 5คือเนี่ยเชียร์ให้มงอยู่แล้วแต่ว่าก็เข้า top 5ไปก่อนทุกคนคือถ้าชอบใครคือให้เข้า top 5ก่อนแล้วไปตะวันกันตอบคำถามแล้วกันเนาะ
อ่า โอเค
โอเคสำหรับพรฟ้าว่าสวยชอบ
<laughs> คนนี้คนนี้คนนี้เป็นไง
โอ้โห ทุกคนอยากให้ไปดูรูปอื่นด้วย รูปที่เอมมี่ถ่ายลงในกลุ่มนางงามที่ แฟนนางงามอ่ะเห็นแล้วอ่ะเป็นรูปเต็มตัวเนาะแล้วก็มีเหมือนเข็มขัดแล้วก็แบบเป็นแบบเป็นผ้าที่แบบแหวกขาทั้งสองข้างอ่ะ
มีเว้ามีเว้า แหวก รองเท้าสวยมาก
ไม่คิดว่าน้องอายุ19มาลุคนี้ สวยมากคือแบบใครบอกว่าน้องแบบลุคแบบไหมลุคอะไรอายุ19ลุคแบบยังไม่ควีนเนาะยังแบบ
ลุคมีคนมาว่าเป็นลุคมิสทีน
เป็นลุคมิดทีนแบบว่าไปก็จมนี่เหรอจม <laughs> ดูก่อน
ให้ดูให้ดูซูมซูม
ดูความเปรี้ยวก่อนดู
ดูอ่า
ไหล่ก็เว้าขาก็เว้าเครื่องหน้าขนาดนี้แล้วดู inner
อืม
ไม่ตายบอกเลยไม่ตายแล้ว
ตาย ไม่จมไม่หายไม่ตายละติน
ไม่ตายละตีน โอ้
เป็นไงนี้แบบน้องเป็นคนแต่งได้หลายลุคนะเรารู้สึกว่า
นี่คิดว่าน้องไปได้หลายลุคเพราะว่า
เนาะ
หลายๆคนอ่ะคือยังไม่ได้เห็นน้องเยอะด้วยหนึ่งด้วยน้องเพิ่งเคยมาประกวดเนาะแล้วน้องก็แค่อาจจะมีคนยังไม่ค่อยเห็นลุคมิดทีนเลยด้วยซ้ำหลายๆคนเชื่อว่ายังไม่เคยเห็นลุคมิดทีนด้วยซ้ำแล้วก็
อืม อืม
ลุคไปแค่ The Face แล้วก็ The Face ไม่ได้อยู่นานอันเนี้ยก็เลยอาจจะเห็นน้องที่ลุคน้อย น้อยน้อยกว่าที่ควรจะเป็นทีเนี้ยเราจะต้องมาดูก่อนว่าน้องอ่ะสามารถลุคไหนได้บ้างคิดว่าน้องไปได้ หลายลุคมากกว่านี้แต่ลุคเนี้ยลุคแซบแล้ว
ลุคก่อนหน้าเนี้ยจะเป็นลุคเขาเรียกว่าอะไรนะจะเป็นใส่สูท
แบบ teenager ใสๆแบบหมายถึง
ไม่ที่รอบสัมภาษณ์อะรอบสัมภาษณ์อะเป็นสูทปะใส่สูทใช่ปะ
อ๋อ คือ แป๊บหนึ่งนะ
ใส่สูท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 สีแดงปะแล้วก็ตีฟาร่าตอนรอบออดิชั่นก็จะดูเป็นแบบผู้ใหญ่หน่อย
อ๋อหมายถึง ออดิชั่นใช่ไหม ก็ด้วยความที่น้องอยากให้ดูเป็นผู้ใหญ่เนาะก็เลยใส่สูทมาแล้วก็ แต่ว่าการแต่งหน้าวันนี้ สวยกว่าวันออดิชั่นอีกนะคือแบบดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นดูแบบว่าสามารถฆ่าได้เนี่ยรูปเต็มๆโอ้โห
ใช่ไหม ทุกคน เต็มเต็ม
ดู เว้าขาขนาดนี้จะตายยังไงนี่เหรอลุค teen
แล้วดู แล้วดูชอบสุดคือตรงนี้ตั้งแต่ช่วง
นี่
ส้นสูงนะครับขึ้นไปมีกิมมิคมีกิมมิคของช่วงขาดู
รองเท้า ไม่มีตรงไหนให้ติเลย
เป็นไง เป็นไง
ลุคเนี้ยคือตอนแรกอ่ะพวกเรากลัวกันมากเลยนะว่า
ว่า
ไม่มีใครน้องคือน้องบอกว่าน้องมากับคุณแม่2คน
อืม
แล้วก็กลัวมากว่าเอ้ยถ้าไม่มีทีมดูดีๆอ่ะกลัวว่าน้องจะแบบลุคการแต่งหน้าการแต่งกายอาจจะแบบไม่ได้ปังแล้วกลัวว่าน้องจะไม่ได้เข้าห้ากันอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
ตอนนี้หายห่วงแล้วไหม
นะ
หายห่วงแล้ว ถ้าดูชุดขนาดนี้ซึ่งแบบว่า
น้องปังมาก
เดี๋ยวรอน้องเรื่องการเดินซึ่งการน้องก็ปล่อยคลิปเดินออกมาแล้วด้วยซึ่ง ก็ดีดีอยู่แล้วซึ่งแบบน้องเข้าห้าได้สบายแล้วแบบ ถ้าน้องเข้าห้าได้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีโอกาสมงได้สูง เนาะอันนี้ก็เชียร์เข้าห้าแล้วก็ไปวัดกันตอบคำถามอีกคนหนึ่ง
เนาะ เออ
<laughs> ไม่รู้จะตัดใครได้เลยเนี่ยตอนนี้
ปีนี้หนักใจไหมถามจริง
หนักใจที่สุดในโลก
น้องพูดกับคนดูนะ <laughs> เป็นไง
<sighs> คือ
ยากไหม30 คนปีเนี้ย
ปกติอะ ปีก่อนๆอะไรเงี้ยอาจจะมีตัวเต็งอยู่ 5-6 คนหรือแบบ รวมมามืดด้วยเนาะมันจะไม่เกินนี้หรอกสมมติอย่างปีมาริยาอย่างเงี้ย
อืม อืม
อ่ะยกปีมาริยาเลยมีมาริยาเด่นขึ้นมาเลยเนาะ มีฟ้าใส อะไรเงี้ยมีโบมีใบตองอะไรแค่เนี้ยไม่ได้เยอะเอาจริงๆแบบไม่ถึง10คนแต่
มีไม่กี่คนน่ะ อ่า
ปีเนี้ยมากกว่า10มากกว่า10เลยเอาจริงทั้งที่ตกรอบไปแล้วเสียดายก็หลายคนเหมือนกันนะเอาจริงๆต่อมา
เนาะ คนต่อมาคนนี้
ชื่อน้องรถเมย์ครับเบอร์27นะ
เป็นไงคนนี้
นี่ คนนี้ ให้อารมณ์อันเนี้ย เวเนปี2018ไหม สเตฟานี
เราว่าอีกมุมหนึ่งน้องคล้ายๆมิเรียม
น้องเอกชัย เอ้ยมีความมิเรียมพอพูดถึงก็มี
มิเรียมสอนพรหมมาศ
มีพอพูดถึงมิเรียม
มิเรียมไหมเดี๋ยวซูมเครื่องหน้าให้ดู บางมุมมิเรียมนะทุกคน
ใช่มี พอพูดถึงอะ
ดูดิ
มิเรียมเลย
แต่ว่าเป็นมิเรียมเวอร์ชัน exotic
ใช่จะมีความเ พราะว่ามิเรียมจะออกหน้าฝรั่งเนาะแต่นี่เป็นมิเรียมเวอร์ชัน
Asian look
Asian
Asian
ใช่สวยไหมสวยไดตรงสวยมาก
แล้วไดตรง ไดตรงแสกกลาง
คือเครื่องหน้าแบบนี้ต้องไดตรง
แล้ว นี่
นะ
ขาขึ้นมา
ดูมือก่อนดูการโพสก่อนไม่ใช่ว่าคนโพสไม่เป็นนะนี่โพสเป็นนะ
เป็นไง น้ำตาลชลิตาไหมการโพสต์
ดูโพสแบบโอ้โห
แต่เครื่องหน้า
นี่
คือ exotic
เจออีกอันนึงนี่แฟนนางงามนี่
อ้าว
ต้องคอมเมนต์นี่รูปนี้นะเลื่อนไปปุ๊บนี่ไงอย่างที่บอกไหม
อ๋อเอกชัย
มีความเอกชัยเพราะเอกชัยก็มีเครื่องหน้าที่ค่อนข้างที่ exotic อยู่แล้วอะแล้วไดตรงด้วยแล้วลองซูมออกมาดูแล้วเขาเทียบกันปุ๊บตึ๊ด
อืม อ่ะเป็นไง
มีความคล้าย นะเป็นอีกคนที่น่าจับตามองไว้เห็นไหมบอกแล้วต่อให้ใครที่แบบว่า
อันนี้
สปอตไลท์ยังไม่ส่องอ่ะวันเนี้ยก็ส่องเข้ามาแล้ว หรือแฟนนางงามกดไลค์เยอะนะคนเนี้ย
เริ่มโดดเด่นแล้วนะ
โดดเด่นนะ
เริ่มโดดเด่นแล้วนะ
แฟนนางงามเนี่ยนี่บอกทำไมเหมือนเวเนซุเอลา 2018 เอกชัยลอง 2มิสยูนิเวิร์สเลยนะ
อ่า
คนนี้บอกว่าแว็บแรกเหมือนเฟิร์สหวัง
เออ
เป็นไง บอกภาพนี้ดูเป็นนางแบบมากดูเป็นเอกลักษณ์โอ้โห
เหมือนหลุดมาจาก magazine ยุคภาวนาชนะจิตสวยมีเสน่ห์มากอันนี้จากคอมเมนต์นะครับ
เนี่ยคอมเมนต์น่ะ คือมาแล้วนะหลายๆคนสปอตไลท์ยังไม่ส่งวันออดิชั่นไม่เป็นไรวันนี้มาส่องแล้วเนี่ยน้องคนนี้เป็นต้นเนี่ยเฮ้ย
มาเลย
ซึ่งแบบเอ้ย เป็นคนที่แบบตอนแรกก็ไม่ได้มองเลยนะพอลุคเนี้ย
เป็นไง ไม่ได้มองใช่ไหม
ไม่มองไม่ได้นะ
มาแล้วใช่ไหม
ไม่มองไม่ได้นะใช่มาแล้วไม่มองไม่ได้
มาแล้วใช่ไหม เอางี้ตอนท้ายคุณปื้มเดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุปดีกว่า
ว่าชอบใครใช่
ออกมาห้าคน
โอ้โห5 คนนี่เหรอ
ห้าให้ห้าอ่ะต้องห้า
10ได้ไหม
ไม่ได้ให้ห้า
โอ้แป๊บหนึ่งนี่ยังไปไม่กี่คนยังรู้สึกว่าอยากให้10 คนเลย
ไม่ห้าให้ห้าคนพอ
ตายตายตายแน่เลยโอเค
ห้าคนพอ
ก่อนหน้านั้นเรามาดูคนต่อไป ต่อมาเป็นเบอร์30ครับน้องมิ้นที่โดดเด่นจากการออดิชั่นเนาะที่เราให้เป็นอันดับที่3น้องที่พูดเรื่องเรือนจำ
อ๋อคนนี้เหรอ
ใช่คนนี้เลยเป็นไงลุควันนี้มาใสๆหน่อยสบายตา
ใสๆ
รวบตึงสบายตา
อ่า แต่ว่าเราว่าเรื่องชุดอะมันดูหลวมๆไปไหม
อยากให้น้องแบบ มาเขาแบบมีสวดทรงองค์เอวนิดหน่อยอันนี้เหมือน่แบบปล่อยไปปุ๊บ
ใช ใส่ชุดนอนไหม อย่าว่านะอย่าว่ากันนะน้องอย่าว่ากันนะ
<laughs> อย่าว่า คือแบบอยากให้น้องได้ชุดใส่สวยกว่านี้เพราะว่าน้องอะสวย
คือน้องเป็นคนสวยอยู่แล้วหุ่นดีอยู่แล้วน้องหุ่นดีอยู่แล้ว
พูดดีด้วย น้องหุ่นดีพูดดีหน้าสวยตอนนี้ขาดชุด
แต่พอ เนี่ยแต่พอชุดตรงเนี้ยมันมาคลุมอ่ะมันทำให้ตัวน้องแบบบดบังสรีระของน้องหมดเลย
ด้วยที่น้องอาจจะมีค่อนข้างมีหน้าอกหน้าใจเยอะพอ
อ่า
ชุดไปถึงหน้าอกปุ๊บมันก็เลยตีออกไปด้านในเรื่องของเอวมันจะไม่มีอะไรมารัดทำให้รู้ว่ามีเอวอะไรเงี้ยเหมือนแบบเต็งตรงดิ่งไปเลยอ่ะซึ่งแบบอยากให้น้องได้ใส่ชุดสวยกว่านี้จริงๆเชียร์อยู่ให้กำลังใจนี่ก็เชียร์ทุกชุดเลย
เชียร์อยู่เราบอกเลยนะว่าคนนี้เราให้อันดับ3
แล้วให้อันดับ3 เรื่องการพูดเลยนะ
อันดับ 3เลยนะ EP เดียวถ้าใครเพิ่งมาดู EP นี้ย้อนกลับไปดู EP เดียวนะครับเราจัดอันดับให้น้อง
เราชมน้องเยอะมาก
น้องน้องน้อง
น้องมิ้น
น้องมิ้นนะครับ
เรือนจำมาไม่น้องมิ้นไม่เคยอยู่เรือนจำนะน้องมิ้นเคยไปฝึกงานอยู่เรือนจำแต่คนเข้าใจผิด
น้องมิ้นเลือดจาง ตั้งฉายาให้น้องแบบ
ไม่หลายๆคนแฟนนางงามอ่ะเรียกว่าน้องเรือนจำ
เออ น้องมิ้นเรือนจำเพราะมันจำได้เพราะว่าคำตอบน้องตาจะเริงใช่
เอาจริงๆจำได้เพราะ น้องเด่นเรื่องเห็นไหมคนเลยจำว่าน้องเรือนจำ
ใช่น้องมิ้นเรือนจำเนี่ยเราให้อันดับ3ไว้นะครับตอบคำถามดีมากเอาใจช่วยนะลุควันนี้อาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควรแต่ว่า
เอาใจช่วย อยากให้เข้าห้าเหมือนกันอีกแล้ว
EP หน้าหรือว่าการเก็บตัวรอบต่อไป
EP 5 เราจะลองมาดูกันว่าน้องถ้าน้องแบบได้ฟัง ไม่ว่าอาจจะเป็นเราหรือลอง แฟนนางงามท่านอื่นแล้วลองดูนะว่าน้องปรับปรุงได้กว่านี้แล้วน้องน่าจะสวยแล้วเด่นกว่านี้เยอะแน่เลยแน่นอนมั่นใจคนนี้เชียร์นะครับ
ต่อไป
คนต่อมาอีกหนึ่งตัวเต็งที่เราไม่ได้พูดถึง EP ก่อนแพรวปฏิตา แพรวเอมิเรตของเรานั่นเองเป็นไงกลับมา
เป็นไง
เราว่า
ได้มาทวงบัลลังก์ไหม
ดีกว่า 2019
ถูกต้องเราก็คิดด้วย
คือเราอะ 2018 ใครๆก็จำแพรวได้ใช่ไหมว่า ลุคนั้นอะคือแบบอ๋อแพรวลุคนั้นคือมงอะถ้าไม่สละสิทธิ์คือแบบนิ้งก็เหนื่อย
เป็นไง จริงอยู่
สวยคือสวยมากๆลุคนั้นอะคือ
เนาะ
2019อะทุกคนอะแฟนนางงามก็บอกว่าเอ้ยอย่าหลงอย่าไปถมตาดำอย่าไปแต่งอะไรเยอะอยากให้เป็นลุค 2018 จะดีมากซึ่ง 2019 เหมือนมันไม่ทันหมายถึงแบบแก้เกมยังไม่ทัน
อืม
แล้วพอมาอีกปีหนึ่งแพรก็ เหมือนปรับปรุงเหมือนเอาคำ พูดของแฟนนางงามอ่ะเอามาปรับปรุงว่าลองแต่งใสๆดูแล้ววันนี้มากับลุคนั้น ลุคที่ใกล้เคียง 2018 เลยดูเครื่องหน้าดิ ไม่สวยได้ยังไงเนี่ย
เป็นยังไงบ้าง
สวยเครื่องหน้าแพรวอ่ะเป็นคนหน้าแพรวสวยอยู่แล้วคือเราไม่อยากพูดว่าหน้าไทยอะไรเงี้ยคือด้วยความที่ เรารู้อยู่มันไม่มีอะไรที่ไทยแท้อยู่แล้วตอนเนี้ย 2020 ด้วยมันผสมกันปนเปกันไปหมดแล้วเราไม่อยากพูดว่าหน้าไทยแต่ว่าเป็นคนหนึ่งที่
อันนี้คือหน้าแบบราชนิกูล
แต่ว่าเป็นหน้าที่แบบใส่ชุดไทยแล้วแบบแล้วเขาจะมีอะไรนะตัวละครมันในนางในวรรณคดี
ถูกไหม สง่า ในวันดี
อยากดูแพรวเลย
เนาะ
โอ้โห
คอสตูมน่าจะแน่นนะปีที่แล้วเขาได้รางวัลชุดราตรี Evening Gown แบบ
ใช่
ยอดเยี่ยมนะ
แน่นอนว่าปีนี้ชุดราตรีแพรวก็ต้องมาอีก
อ่า
ซึ่ง โอกาสที่จะเดินเข้ารอบไงอะ
แล้วเรารอดูชุดอะไรนะชุดไทย
ชุดราตรีชุดไทยด้วย
อืม
ซึ่งแพรวอะ อยากให้อยู่อย่างเงี้ยแหละไม่หมายถึงอย่าไปหลงทางอีกกลับมาอย่างเงี้ยแหละแพรวมีลุ้นมากยังมีลุ้นอยู่นะจริงๆเรื่องการพูดแพรวก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าใครเลย
อ๋อ
ภาษาอังกฤษก็ได้เชียร์ เนอะ เป็นกำลังใจให้นะครับ
โอเคเดี๋ยวจบ EP 2ติดตามบอก EP 2
นะ
EP 2
หมายถึง
EP 2.1 อันนี้ 2.1 อันนี้ 2.2 อันนี้
<laughs> มี
แบบนี้แหละ
ด้วยความที่คลิปนี้มันยาวไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราวิเคราะห์คนที่เหลือใน EP 2.2 นะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันว่าคนต่อไปเราจะมาพูดถึงยังไงบ้างนะครับ ก็ติดตามด้วยนะคะ สวัสดีครับ